ดับผุดดับผุดดับให้เราเห็น เราก็จะ สนุกสนานกับมันนะคะโอ้ตรงนี้เกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวสักพักมันก็ดับไปอย่างนี้นะมันจะมีเหมือนกราฟเลย พอมันจะเจ็บเนี่ยมันจะขึ้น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 สูงสุดเลย นะคะยอดกราฟแหลมเลยนะคะสูงสุด จากนั้นมันจะค่อยๆผ่อนลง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 จน หายไปในที่สุดนะคะอยู่ในสภาวะระนาบปกติเหมือนทะเลหรือคลื่นทะเลที่สงบแล้วนี่แหละ อย่างนี้นะเวทนาเราเป็นอย่างนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นสุขเวทนาหรือทุกขเวทนามันก็เป็น ความทุกข์ทางนั้นเลยเพราะมันไม่เที่ยง มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราปฏิบัติตามอย่างนี้นะคะปฏิบัติอยู่กับตนเองนี่แหละ มันก็จะทำให้เราอิสระจากทุกข์ได้ ทีนี้มันจะจากฌานสี่เนี่ยเข้าสู่ฌานห้านี่คือผู้ที่ ไม่มีสติอยู่กับลมหรืออยู่กับกายนะคะ ไม่อยู่กับลมหรืออยู่กับกาย มันจะเข้าสู่ฌานห้าได้ ฌานห้าเนี่ยมันจะเริ่มหลับนะคะหลับในเลยจะไม่ค่อยรู้สึกตัวแล้ว นะกึ่งหลับกึ่งตื่นเคลิ้มเคลิ้มเข้าไปนะคะ มันก็จะดื่มด่ำนะคะ เป็นฌานพรหมแล้ว นะเป็นฌานพรหมเข้าสู่ฌานหกยิ่งไม่รู้ตัวใหญ่เลยนะคะตัวแข็งตัวเฉยอยู่ตรงนั้นอ่ะ เข้าสู่ฌานเจ็ดฌานแปดเนี่ยโอ้โห ใครจะไปยกอุ้มออกมาเขาก็ไม่รู้สึกตัวนะ เอาเข็มไปทิ่มไปแทงก็ไม่เจ็บนะเพราะเป็นฌานที่หลับลึก นะฌานหลับลึก ฌาน พรหมอรูปพรหมที่ลึกที่สุดเป็นอัปปนาสมาธิ ตัวนี้แหละนะคะเป็นฌานที่เราทำให้เราหลับไหลทำให้เราหลงไหลอยู่ในนั้นนานแสนนานเลยไม่รู้เวลาบางทีหมดชั่วโมง โอ้ละครั้งหมดชั่วโมงแล้ว ทำไมเรายังไม่ทัน ได้เห็นอะไรเลยไม่เห็นเจ็บตรงไหนเลยพอหลับนะคะพอกันหลับ นะนี่แหละหรือ ถ้าไม่หลับในก็ส่งจิตออกก็จะไม่เห็นเวทนานะ หมดชั่วโมงนี่คิดเป็นเรื่องเป็นราวปรุงแต่งเป็นเรื่องเป็นราวจบเรื่องละครังหมดเวลาพอดีเลยมีนะคะ แม่เจอมาหมดเลยกิเลสตัวนี้อันตรายมากทำให้เสียเวลา หลับในหมดชั่วโมงแล้วไม่เห็นรู้เรื่องเลยหรือว่าส่งจิตออกปรุงแต่งเรื่องราวเป็นเรื่องเป็นราวเป็นตุเป็นตะ เป็นนี่วิทยานิพนธ์เลยนะคะเป็นเรียงความเลย ก็จะทำให้เราเสียเวลาเช่นนี้เหมือนกันนะคะถึงฌานแปดเลยฟ้าผ่ายังไม่ได้ยินเลยถ้าถึงฌานแปดแล้วนะ เข็มแทงอุ้มไปวางไว้กลางถนนกลางแดดก็ไม่รู้สึกตัวนะคะจนกว่าจะออกจากฌานนี่แหละ ฉะนั้น การมีสตินะคะอยู่ในสติปัฏฐานสี่ รู้ลมรู้กายหยาบรู้ลมนะหรือกายละเอียด รู้เวทนาทุกเวลา นะจิตคิดอะไรจิตตสังขารหรือสัญญาเก่าๆผุด รู้ทันทีอะไรผุดขึ้นมารู้ทันทีกลับมาที่ลมจะทำให้เราไม่หลับในแล้วก็ไม่ส่งจิตออกนี่แหละนะคะ ก็จะทำให้เกิดฌานอยู่ในฌานสี่ซึ่งเป็นฌานที่วิปัสสนาหรือฌานที่มีประโยชน์มากมาย ทำให้เราวิมุตติหลุดพ้นจากทุกข์ก็คือฌานสี่นี่แหละ ทำให้เราจิตอิสระเข้าสู่กระแสอริยะขั้นสูงสุด เป็นกระแสของอรหันต์และเป็นผู้ห่างไกลจากกิเลสก็คือฌานสี่นี่แหละ ขอให้ทุกคนมีความเพียรพยายามให้ได้นะลูกนะ ขยันทำอานาปานสติเนี่ยสูดลมกลั้นลมปล่อยลม สูดลมกลั้นลมปล่อยลมอยู่เสมอ อะไรเกิดขึ้นก็กลับมาสูดลมกลั้นลมปล่อยลม อดทนให้ได้ขันติให้ได้การนั่งปฏิบัติจะนั่งพื้นก็ได้นั่งเก้าอี้ก็ได้ไม่ผิด หรือใครจะนอนทำก็ได้ค่ะถ้าอยู่ในบ้านนะ นอนทำถ้าไม่หลับนี่ดีมาก ร่างกายจะขนานกับพื้นจะเห็นเวทนาเห็นความรู้สึกชัดเจนเลย จะสนุกกับมันนะคะ <coughs> นี่แหละค่ะแม่ก็ให้ข้อคิดคติเตือนใจนะคะเพียงเท่านี้นะคะ ที่นี่ก็คือที่สำนักสงฆ์ ดอยวังเหือจังหวัดลำปาง หรือว่าสำนักสงฆ์พระเจ้าเรืองแสงนะคะที่นี่ ก็เป็นสำนักสงฆ์ที่หลวงพ่อเมืองหลวงพ่อคำแสนและหลวงพ่อประสิทธิ์ นะคะ ได้ใช้ปัญญาบารมีนะคะ สร้างขึ้นมาแล้วก็บูรณะปฏิสังขรณ์เพิ่มเติมนะคะให้สมบูรณ์แบบขึ้นมาณเวลานี้ก็มีพระเรืองแสงให้เราได้สักการะบูชาให้ชมนะคะใครผ่านมาภาคเหนือหรือลำปางก็เชิญได้นะคะที่นี่มีพระเรืองแสงเป็น Unseen Thailand เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลย นะมาชมได้ทุกเวลาเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีความปรารถนาดีให้ทุกคนมีลมหายใจมีสติกับลมหายใจเสมอเสมอ อยู่กับลมหายใจให้ได้ ชีวิตวันนี้68ถ้าไม่มีลมหายใจก็คือจบแล้วไม่ได้มาคุยกับพวกเรา แต่ถ้ามีลมหายใจต่อแม่ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ชวนผู้ที่เข้าคอร์สมาแชร์ให้พวกเราได้ฟังเป็นแรงบันดาลใจนะ ใครอยากเข้าคอร์สบอกแม่ได้เลยแม่จะสมัครให้ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ แค่ให้ถ่ายรูปบัตรประชาชนแล้วก็ให้เบอร์โทรมา และให้ชื่อคนที่บ้านที่ทางศูนย์จะติดต่อได้ พร้อมเบอร์โทรมาให้แม่แม่สมัครให้เลยจะเข้าที่ไหน ศูนย์ทั่วประเทศไทยเลยนะคะเนี่ยขอให้ทุกคน ให้เห็นตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่ต้องทำด่วนนะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนเข้าสู่กระแสจิตอิสระกระแสจิตนิพพานในปัจจุบันขณะลมหายใจนี้ทั่วทุกรูปทุกนาม ด้วยเทอญนิพพานะปัจจโยโหตุ วันนี้อย่าลืมนะคะ 6:30เป็นต้นไปก็ปฏิบัติร่วมกัน นะถึง 3 ทุ่มตอนเช้าก็2 ตี 2:30แล้วก็ถึงตี 5นะคะ และแม่ขอแจ้งให้พวกเราทราบว่าที่กลุ่มน้ำใจให้กันเสมอมี350กว่าชีวิต อยากให้ลูกๆเข้ามาในกลุ่มด้วยกันมาปฏิบัตินะคะ กลุ่มเราไม่มีพิษภัยต่อ ทั้งตนเองและผู้อื่นไม่มีพิษภัยต่อประเทศชาติต่อชาติศาสนามหากษัตริย์ใดๆทั้งสิ้น นะกลุ่มน้ำใจให้กันเสมอนะคะมีแต่น้ำใจให้กันทำประโยชน์ ให้แก่ผู้ที่ กำลังทุกข์อยู่นะคะกำลังที่อยากจะหลุดพ้นจากทุกข์ นะให้ประโยชน์แก่ทุกๆรูปทุกนามที่มีลมหายใจนะคะ นี่แหละ